เป็นรังแค ผมไม่นุ่ม ผมแข็ง ผมกระด้าง ฟังทางนี้ค่ะสาวๆ กิกกี้มีสูตรรักษารังแคมาฝากค่ะ ผมสวยก้นครัวอีกแล้วค่ะ สูตรธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เค เค ดี กิกกี้เดฟ แม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกกี้มีสูตรขจัดรังแคสูตรธรรมชาติ และก็ทำไม่ยุ่งยากมาฝากเพื่อนๆค่ะ ใช้ของแค่อย่างเดียวนะคะ ผมหลังจากที่ใช้ไปแล้วอยากบอกมากรอ รอไม่ไหวจนถึงท้ายคลิปค่ะ บอกตอนนี้เลย ตอนนี้คือทำเสร็จมาใหม่ๆ เพิ่งล้างผมออกนะคะทุกคน คือผลลัพธ์ของสูตรนี้คือผมนิ่มมาก แล้วก็หนังศีรษะรู้สึกว่าโล่ง รู้สึกสะอาด ไม่เป็นคราบมันอะไรอย่างนี้ค่ะ โอ้ยมีความรู้สึกแบบดีมาก อยากให้เพื่อนได้ลอง ไป ไปดูสูตรวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมมีสองอย่างค่ะ ที่เทลงไปคือน้ำ Apple Cider นะคะ กิกกี้สั่งมาทีเป็นแกลลอนแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ใช้ทุกอย่างในบ้านเลย แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะทุกคน เท่านี้เลยไม่ต้องทำอะไรกับเขานะคะ เอา Apple Cider เทลงไปในขวดสเปรย์ พอดีขวดอาจจะแบบว่ายุ่งเหยิงนิดนึงนะคะ Apple Cider เข้าไปคือกิกกี้จะกะเอานะคะ เพราะว่าผมของเรายาวหนาสั้นไม่เท่ากันนะคะ กิ๊กก็จะใส่แอปเปิลไปส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำไป สองสาม ส่วนค่ะ ก็คือเจือจาง Apple Cider ใครใช้ Apple Cider กับผมกับผิวนะคะ ควรที่จะเจือจางทุกครั้งนะคะ Apple Cider นะคะ ช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของหนังศีรษะ ลดรังแคและอาการคันนะคะ ทำความสะอาดเส้นผมอย่างล้ำลึกค่ะ และก็ช่วยเพิ่มความเงางาม และความนุ่มลื่นให้เส้นผมกระตุ้นการเจริญเติบโต ลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยนะคะ
วิธีการใช้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เจ้า Apple Cider ขอโทษนะคะ อันนี้คือมันโดนน้ำร้อนค่ะ เอาไปล้างแต่ว่าเทน้ำร้อนใส่เขาก็เลย อืม
ก็จะเริ่มฉีดสเปรย์ลงไปที่หนังศีรษะของเรานะคะ เห็นเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็ใช้แบบสำลีชุบแล้วก็เช็ดที่หนังศีรษะนะคะ แต่กิกกี้คือสะดวกแบบนี้เนาะ เพราะว่าอยากชโลมทั้ง หนังศีรษะ อยากชโลมทั้งเส้นผมเลยค่ะ อยากหมักไปทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วกิกกี้ก็จะนวดคลึงหนังศีรษะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่หนังศีรษะ ช่วยให้รากผมเราแข็งแรงค่ะ
กิกกี้ก็จะชโลมจนทั่วเส้นผมเปียกเลยนะคะทุกคน พอเปียกเสร็จแล้วก็จะแรปพันไว้ กิกกี้ก็จะแรปไว้อีกแล้วค่ะ เป็นการอบไอน้ำแบบธรรมชาตินะคะ ให้ความร้อนออกมาจากหนังศีรษะเราอบไว้ที่เส้นผมเราค่ะ พักไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ กิกกี้จะไม่พักนานนะคะ สูตรนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกัดหนังศีรษะเรามากเกินไปค่ะ เพราะน้ำ เพราะว่า Apple Cider เขาเป็นกรดนะคะ เหมือนมะนาว เหมือนน้ำส้มสายชูอย่างเงี้ยค่ะ